ทริปเวียดนาม สามวัน สอง คืน วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์กับการเที่ยวเวียดนามกันค่ะ รอบนี้เราไปกับกรุ๊ปทัวร์เบสค่ะ เป็นทัวร์ที่ดูแลพวกเราดีมากๆเตรียมตัวกันที่สนามบินสุวรรณภูมิตอนตีห้าครึ่งค่ะ
พวกเราไป
เราไปถึงที่เวียดนามเนี่ยก็ประมาณเกือบเกือบสิบโมงเวลานั่งเครื่องก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ
ใช้เวลา
พอไปถึงเนี่ยเขาก็พาพวกเราไปที่วัดหลินอึ่งเลยเราไหว้สักการะเจ้าแม่กวนอิมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคณะทัวร์เนี่ยเขาก็พาพวกเราเนี่ยไปทานอาหารมื้อแรกค่ะ
พอเรา
เป็นอาหารสไตล์เวียดนามจ๋าร้านนี้จะอยู่ใจกลางดานังเลยค่ะ
ร้าน
อาหารที่เราทานมื้อแรกก็จะเป็นพวกซีฟู้ดนะคะกับข้าว แล้วก็จะมีเป็นพวกชาบูค่ะเมนูนี้แอมไม่แน่ใจนะคะ
เมนู
ว่ามันเรียกว่าเมนูอะไรแต่กินกับข้าวแล้วอร่อยมากๆค่ะทุกคนซีฟู้ดที่นี่เขาก็จะติดหวานนิดนึงค่ะ
น้ำจิ้ม
พอเราทานซีฟู้ดเสร็จแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นชาบูเลยค่ะ ทุกคนแบบนี้เลยอาหารเสร็จแล้วเขาก็พาเราไปต่อกันที่หมู่บ้านโบราณฮอยอันเลยค่ะ
ทานอาหาร
เพื่อไปนั่งเรือลอยกระทงตอนกลางวันค่ะทุกคน เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของพวกเราเลยค่ะ ไปถึงเขาก็พาเราไปขึ้นเรือเลยค่ะ ทุกคนเรือเนี่ยลำหนึ่งก็จะนั่งได้เยอะเหมือนกันนะคะ ประมาณสิบกว่าคนเลยแรกแอมก็งงค่ะว่าทำไมเขาพาเรามาลอยกระทงตอนกลางวัน
ตอน
แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยด้วยความที่โปรแกรมของเราเนี่ยมันกระชับมากๆค่ะ เขาก็เลยพาเราเนี่ยมาลอยตอนกลางวันแทนตอนกลางคืนค่ะทุกคน
พอล่องแม่น้ำ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ปล่อยให้เราเดินซื้อของตามอัธยาศัยเลยค่ะ และแอมก็เหลือบไปเห็นร้านพิซซ่าเวียดนามค่ะ คือชิ้นเนี้ยตกแล้วในชิ้นละห้าสิบ บาทค่ะ ทุกคนตอนแรกแอมก็งงว่ามันเป็นพิซซ่ายังไง พอกินแล้วคือมันมีความหวานหวานๆเค็มๆมันอร่อยมาก ใช้เวลาอยู่ที่ฮอยอันประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงค่ะ
ใช่
จากนั้นเขาก็พาเราไปล่องเรือกระด้งเราคิดว่าเราอยู่เมืองไทยค่ะ
พอมาถึง
ทุกคนเพราะว่าเพลงที่เนี่ยเขาเปิดแต่เพลงลูกทุ่งของไทยเลย เพลงประจำชาติของเขาที่นี่ก็คือเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรค่ะบรรยากาศในการล่องเรือสนุกมากๆค่ะ
ค่ะ
ทุกคนไปต่อกันที่อาหารมื้อค่ำค่ะร้านนี้เลยค่ะ ทุกคนมื้อนี้ก็จะแตกต่างจากมื้อกลางวันเยอะเลยค่ะ
อาหาร
ก็จะมีเมนูหลายอย่างเลยทางไกด์เขาก็เตรียมน้ำพริกกะปิไว้ให้เราด้วย คือแบบว่าทานง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะสองที่แรกที่เขาพาเราไปก็คือคาเฟ่ค่ะ
วันที่สอง
ทุกคนเป็นไงคะแอมใส่ชุดเวียดนามซื้อมาจากฮอยอันเมื่อวานคาเฟ่เนี้ยเหมาะสำหรับคนที่อยากจะซื้อกาแฟกลับไปไทยค่ะ
คือค่ะ
ทุกคนกาแฟของที่นี่เป็นกาแฟขี้ชะมดนะคะคือขี้ชะมดค่ะทุกคนเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยเสร็จแล้วเดินทางต่อไปกันที่บานาฮิลเลยค่ะโอ้โหทุกคนต้องบอกเลยว่าที่นี่ทางขึ้นนี่คืออลังการงานสร้างมากเขาก็จะมีตั๋วให้พวกเราคนละใบนะคะตอนก่อนที่เราจะไปขึ้นกระเช้าเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าระยะทางเดินไปขึ้นกระเช้านี่คือไกลมากเที่ยวต่างประเทศหรือว่ามาเที่ยวเวียดนามเนี่ยแนะนำให้ใส่รองเท้าสบายๆที่สุดมาเลยค่ะรองเท้าผ้าใบได้ยิ่งดีขึ้นกระเช้ากระเช้าสูงมากค่ะ
อันนี้ พอ ไกด์เขา จะมา พอเรา
ทุกคนข้ามเขาเนี่ยไม่รู้กี่ลูกค่ะ แต่คือบรรยากาศข้างบนนี่ดีมากๆถ้าเกิดขึ้นไปข้างบนนี่แนะนำให้แลกเงินไปให้เพียงพอเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าด้านบนเนี่ยเราจะเน้นจ่ายเป็นเงินสดค่ะน้องชัปเปอร์แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องบอกเลยนะคะ
ดูจากหน้าน้อง
ว่าข้างบนเนี่ยร้อนหรือหนาวค่ะ ทุกคนต้องบอกว่าข้างบนเนี่ยตอนช่วงที่เรามานี่คือร้อนมากๆต้องถือพัดกันเลยทีเดียวค่ะ
ถึงขั้นต้อง
ทุกคนดูบรรยากาศโอ้โหแล้วก็คนเยอะมากๆเลยค่ะถ่ายรูปบนสะพานมือกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นั่งกระเช้าต่อขึ้นไปบนบานาฮิลเลยค่ะ ทุกคนต้องบอกเลยว่าแอมชอบมากๆค่ะ ที่นี่คือสวยมากค่ะ ทุกคน มองไปมุมไหนเนี่ยก็คือแบบโอ้โหตื่นตาตื่นใจสุดๆ
ด้านบนเนี่ย
อากาศจะเย็นกว่าข้างล่างนะคะ ทุกคนมองไปมุมไหนเนี่ยก็คือโหมุมถ่ายรูปเยอะมากๆถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเสร็จแล้วนะคะ
พอเรา
เขาก็จะพาเราเนี่ยไปทานอาหารบุฟเฟ่ของที่นี่ค่ะ เราเดินเข้าไปในโดมแบบนี้เลยแรกที่ไกด์เขาบอกว่าทานอาหารบุฟเฟ่แอมจินตนาการว่าแอมคงจะได้กินชาบูค่ะทุกคนแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยค่ะ
ตอน
เดินเข้าไปข้างในเนี่ยจะเป็นอาหารนานาชาติค่ะตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็หัวละประมาณ
ตกแล้ว
ห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนแต่ว่าอาหารที่เนี่ยเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอาหารสไตล์เวียดนามอาหารไทยนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกซีฟู้ดคือเยอะมากพอทานอาหารเสร็จแล้วไปเดินหาถ่ายรูปกันต่อค่ะ เป็นไงคะโอ้โหสวยสุดๆเลย
นั่งให้เขาวาดภาพทุกคน <laughs> นั่งเก่งเหรอแอคเชอ สองแสนดองค่ะ สองแสนดองก็ตีแล้วประมาณสามร้อยบาทได้ค่ะทุกคน ตีเป็นเงินไทย ปะ
แวะให้เขาวาดรูปกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปต่อกันที่สวนสนุกทางด้านในเลยค่ะ เหมือนเราเข้าไปในดิสนีย์เลยค่ะทุกคนเครื่องเล่นของที่นี่นะคะ
เครื่อง
ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยค่ะ เป็นเครื่องเล่นในร่มค่ะ แล้วก็จะมีพวกหนังสามมิติสี่มิติห้ามิติให้เราได้เลือกเข้าไปดูได้บานาฮิลเนี่ยที่เดินคือเยอะมากค่ะทุกคนเอาจริงๆว่าถ้าเกิดว่ามาที่บานาฮิลเนี่ยควรที่จะขึ้นมานอนที่เนี่ยสักหนึ่งคืน
บน
เพราะว่าถ้าเกิดเดินแค่วันเดียวเนี่ยมันไม่พอจริงๆค่ะทุกคนน่าจะมานอนหนึ่งคืน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเดินต่อค่ะเหลือไปเห็นโบสถ์ค่ะเขาบอกว่าด้านในสวยมากพอเดินเข้าไปโอ้สวยจริงๆค่ะทุกคนประมาณสี่โมงเนี่ยไกด์เขาก็จะนัดรวมพวกเรามาเจอกันตรงจุดนัดพบนะคะ
แอม แล้วประมาณ
แล้วก็นั่งกระเช้าลงด้านล่างค่ะ จากนั้นเราไปต่อกันที่คาเฟ่ริมทะเลเลยค่ะบรรยากาศคาเฟ่คือดีมากค่ะทุกคนเหมือนเราอยู่ที่พัทยาเลยค่ะ
บรรยากาศ
จากนั้นเขาก็พาเราไปที่สะพานมังกรค่ะวันที่น้ำพุเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็พาเรากลับไปที่โรงแรมค่ะทุกคนอีกเช้าวันรุ่งขึ้นก็ไปซื้อของฝากแล้วก็เตรียมบินกลับค่ะใครอยากมาเที่ยวเวียดนามก็ลองมาดูกันนะคะ
ถ่ายรูป